สวัสดีค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็ได้เวลาเก็บพริกกันแล้วนะคะ พริกแต่ละชนิดก็มีลักษณะสีสันที่แตกต่างกันไป เผ็ดมากเผ็ดน้อย หรือบางชนิดก็อาจจะไม่มีรสเผ็ดเลย วันนี้เราจะมาเก็บพริกนะคะ ส่วนพริกชนิดนี้มีชื่อว่า Acapulco pepper ก็จะมีสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีม่วง เป็นพริกพื้นเมืองที่นิยมปลูกในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ พริกชนิดนี้จะมีรสชาติที่ไม่เผ็ดมากจนเกินไป เจริญเติบโตได้ดีในสภาพอากาศที่อบอุ่น อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หกสิบ องศาฟาเรนไฮต์ หรือว่า สิบห้า องศาเซลเซียส พวกเขาจะเจริญเติบโตได้ดีในสภาพอากาศที่มีแสงแดดจัด หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน ได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่อย่างเพียงพอ ส่วนดินที่ใช้ปลูกนั้นควรเป็นดินที่สามารถระบายน้ำได้ดี ส่วนการให้น้ำนั้นควรรดในช่วงเช้าและเย็น หากวันไหนที่มีฝนตกก็ไม่ควรที่จะรดน้ำ เพราะจะทำให้รากเน่าได้ และนี่คือพริกลาวที่มีรสเผ็ดมากกว่า เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบทานเผ็ด ทางภาคอีสานจะนิยมนำมาปรุงอาหารประเภทแกงหน่อไม้ ใส่เป็นลูกโดด พริกลูกโดด มีรสชาติที่เผ็ดมาก ส่วนนี้ก็คือพริกคาเยน อยู่ในตระกูลพริกหยวก มีลักษณะยาวเรียว มีทั้งสีเขียวและสีแดง มีรสชาติที่เผ็ดร้อน เป็นพริกที่มีถิ่นกำเนิดในแถบทวีปอเมริกา ค่ะนอกจากพริกที่ได้กล่าวมานี้ เราก็ยังมีพริกอีกมากมายบนโลกใบนี้ที่เรายังไม่รู้จัก มีหลายพันธุ์ มีหลายสี หลากหลายพันธุ์ ในแต่ละถิ่น แต่ละทวีปก็มีพริกที่มีลักษณะที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นลักษณะรูปทรง สี หรือรสชาติที่เผ็ด พริกก็มีทั้งคุณและก็โทษ ไม่ว่าจะเป็นพริกหรือว่าเป็นอาหารประเภทไหนก็ตาม หากเรารับประทานในปริมาณที่มากจนเกินไป ย่อมส่งผลเสียให้กับร่างกายของเราอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะรับประทานอะไรก็ตาม ก็มีทั้งผลดี แล้วก็มีทั้งประโยชน์ แล้วก็มีทั้งโทษ ก็ทุกคนก็ให้ระมัดระวังกันนะคะว่าเราทานรับประทานอาหารสิ่งต่างๆที่เราทานเข้าไป เราก็ให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะก็จะดีกว่า ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ